ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วยครับ ผมโดนผู้หญิงคนนี้สะกดรอยตามครับ ช่วยด้วยครับตามมาถึงห้องผมเลยครับ
ไอ้บ้า นี่โรคจิต นายอย่าไปไหนนะอยู่ตรงนี้เลยรปภคะรปภ ช่วยมานี่หน่อยค่ะมีเรื่องให้ช่วยค่ะรปภคะช่วยเรียกตำรวจหน่อยค่ะมาจับนายโรคจิตนะคะ นี่จะไปไหน คราวที่แล้วเนี่ยฉันไม่ได้เอาเรื่องนายไม่ได้หมายความว่านายจะรอดนะนายกล้าดียังไงถึงตามฉันมาถึงคอนโดเนี่ย พี่รปภคะ พิมพ์สั่งให้เรียกตำรวจไงล่ะคะ
เรื่องมาทำไมครับคุณก็เป็นเพื่อนบ้านคุณพิมพ์นะครับอยู่ที่นี่เหมือนกันครับ
อะไรนะคะ เดี๋ยว
ตกลงคุณจะไปไหม ถ้าคุณไม่ไปผมจะได้ปิดลิฟต์
แล้วคุณพิมพ์จะไปไหมครับ
ไม่ไปค่ะ
ถ้าอย่างนั้น ผมไปก่อนนะครับ
ฉันต้องอยู่คอนโดนี้กับนายโรคจิตจริงๆเหรอเนี่ย เอาละ ชั้นนี้เป็นชั้นที่ดีที่สุดแพงที่สุด ไอ้บ้านนั้นไม่มีทางมาอยู่ชั้นเดียวกับเราแน่ๆ นี่ ไอ้คนบ้าฉันเรียกนายไม่ได้ยินหรือไง
ชั้นนี้เป็นชั้นที่เงียบที่สุดมีกันอยู่แค่นี้ ถ้าคุณยังอยากรักษามิตรภาพที่ดี ระหว่างเพื่อนบ้านอย่างผม แล้วก็บ้านนู้น คุณควรจะลดเสียงคุณลงหน่อยนะครับ
เพื่อนบ้าน
ครับ ยินดีที่รู้จักนะครับ ผมชื่อกัน
เดี๋ยวนี่นายคิดว่าตัวเองเป็นใครทำไมฉันต้องเชื่อคำโกหกของนายด้วยฮะ นาย18มงกุฎ
ผมเข้าใจความรู้สึกคุณดีนะครับ คุณพิมพ์ดาว เป็นผม ผมก็คงจะอาย เหมือนที่คุณกำลังเป็นอยู่ตอนนี้ คุณเล่นดูถูกผมไว้ซะมากมาย แต่สุดท้ายเราก็ต้องกลายมาเป็นเพื่อนบ้านกัน เสียหน้าพิลึกเลยนะครับ
นี่นาย
กันครับ เรียกผมว่ากัน
ฉันจะแจ้งตำรวจ ให้มันลากคอคนอย่างนายไปสอบสวน
และนี่เดินตามผมมาถึงหน้าห้องนี้ต้องการอะไรไม่ทราบครับ คุณหรือผมกันแน่ ที่ควรจะแจ้งตำรวจ ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วยครับ ผมโดนผู้หญิงคนนี้สะกดรอยตามครับ ช่วยด้วยครับตามมาถึงห้องผมเลยครับ
ไอ้บ้า
หรือว่าทั้งหัวใจมันจะรักเธอ หรือที่ฉันนอนฝันละเมอจะมีเธอในนั้น หรือว่าเรื่องที่เกิดระหว่างสองเราไม่ใช่แค่ความฝัน หรือเธอคิดตรงกัน อยากรู้ใจนั้นของเธอ เหมือนฉันหรือเปล่า